ตลาดซื้อขายนักเตะเดือดระอุซัมเมอร์ 2024 ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนคอบอล เตรียมพร้อมบอลยุโรปสื่อโหมแอสตันวิลล่าล็อกเป้าดึงกาลาเกอร์ร่วมทัพ สื่อเจ้าดังในอังกฤษรายงานว่าแอสตันวิลล่าเตรียมเดินหน้าล่าตัวคอเนอร์กาลาเกอร์กองกลางของเชลซีมาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างที่ทราบกันดีว่าซีซั่นนี้แอสตันวิลล่าคว้าอันดับ 4 ของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาครองได้สำเร็จพร้อมกับคว้าตั๋วไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้าซึ่งเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสรนับตั้งแต่ยุคใหม่ของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษทำให้ทีมของกุนซืออูนาเอเมรี่ต้องเตรียมความพร้อมสำหรับโปรแกรมการแข่งขันที่เข้มข้นกว่าเดิมในฤดูกาลหน้าและล่าสุดเดอะเทเลกราฟก็รายงานว่าสิงห์ผงาดกำลังให้ความสนใจในตัวเกาลาเกอร์เพื่อเป็นการเพิ่มตัวเลือกในแผงแดนกลางนะครับเกาลาเกอร์ถูกคาดหมายว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่ทัพสิงห์ตัวน้ำเงินครามพร้อมรับฟังข้อเสนอในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากดาวเตะวัย 24 ปีรายนี้เหลือสัญญากับทีมอีกเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นส่วนผลงานในซีซั่นนี้ก็เข้าขั้นน่าพอใจหลังจากทำไป 5 ประตูกับอีก 7 แอสซิสต์ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับในรายงานยังระบุอีกว่าแอสตันวิลล่าจะใส่ชื่อของจอห์นดูรานกองหน้าดาวรุ่งวัย 20 ปีเข้าไปในข้อเสนอนี้ด้วยเพื่อโน้มน้าวใจให้เชลซีตอบรับข้อเสนอของพวกเขาเนื่องจากทีมดังจากกรุงลอนดอนต้องการปล่อยตัวนักเตะทั้งโรเมลูลูคากูแล้วก็อาร์มันโดโบรยาออกจากทีมซึ่งนั่นจะทำให้พวกเขาเหลือแค่นิโคลัสแจ็กสันกับคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูเป็นกองหน้าเท่านั้นนะครับ ต้องรีบหน่อยปีศาจแดงและปืนใหญ่สนคว้าฟริมปง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและอาร์เซนอล2ทีมยักษ์ใหญ่จากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษสนใจจะคว้าตัวเชลมี่ฟริมปงนักเตะของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นมาร่วมทัพเนื่องจากมีค่าฉีกสัญญาถูกมากแต่ทว่าต้องรีบปิดดิวนะครับเชลมี่ฟริมปงวิงแบ็กวัย 23 ปีทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับทางไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นในฤดูกาลนี้โดยเขาทำไป 14 ประตูกับอีก 12 แอสซิสต์อย่างไรก็ตามแม้ว่าเชลมี่ฟริมปงจะเป็นหนึ่งในนักเตะคนสำคัญของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นแต่วิงแบ็กรายนี้สามารถย้ายออกจากทีมห้างขายยาได้ในช่วงซัมเมอร์นี้โดยมีหลายๆสโมสรสนใจดึงตัวไปร่วมทีม บิลรายงานว่าอาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด2ทีมดังจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษรวมไปถึงแมนเชสเตอร์ซิตี้อดีตสโมสรต้นสังกัดของเชลมี่ฟริมปงต่างต้องการดึงตัววิงแบ็กรายนี้ให้ย้ายออกจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับโดยทางอาร์เซนอลต้องการนักเตะใหม่ในตำแหน่งแบ็คขวาโดยที่มิเกลอาร์เตต้ากุนซือของทีมปืนใหญ่กำลังมองหานักเตะที่เน้นเกมรุกเพื่อเข้ามาเบียดแย่งตำแหน่งกับเบนไว้นะครับขณะเดียวกันเชื่อกันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีการหารือกับทางเอเจนต์ของเชลมี่ฟริมปงแล้วแต่จากผลงานอันยอดเยี่ยมของฟริมปงก็ทำให้ทางบาเยิร์นมิวนิกสนใจคว้าตัวด้วยเช่นเดียวกันสำหรับเชลมี่ฟริมปงยังเหลือสัญญาในถิ่นไบอารีนาถึงปี 2028 โดยมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ 34 ล้านปอนด์เท่านั้น แต่จะมีผลบังคับใช้ถึงช่วงเริ่มต้นการแข่งขันศึกยูโร 2024 ในเดือนมิถุนายนนี้เท่านั้นนะครับ หมดยุคทุ่มผีตั้งวงเงินล่าตัวแบนเวต55 ล้านปอนด์ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะไม่ทุ่มเงินเพื่อคว้าตัวจารัดแบนเวตมาจากท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอฟเวอร์ตันอย่างบ้าคลั่งนะครับโดยจะจำกัดวงเงินไว้อยู่ที่ 55 ล้านปอนด์สำหรับประกันหลังรายนี้แหละครับเบรนเวตเป็นเป้าหมายลำดับต้นๆที่ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการจะคว้าตัวมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากที่ราฟาเอลวารานจะอำลาสโมสรไปเช่นเดียวกับจอห์นนี่อีแวนส์นะครับที่จะหมดสัญญาลงในช่วงซัมเมอร์นี้ ขณะเดียวกันเอฟเวอร์ตันก็จำเป็นต้องปล่อยบรรดานักเตะชื่อดังของพวกเขาออกจากทีมให้ได้ก่อนวันที่ 30 มิถุนายนนี้เพื่อหลีกเลี่ยงการฝ่าฝืนกฎควบคุมการเงินของพรีเมียร์ลีกอังกฤษแหละครับปีศาจแดงเตรียมจะใช้ข้อได้เปรียบนี้ในการยื่นข้อเสนอให้กับเอฟเวอร์ตันในการคว้าตัวแบรนด์เวตมาร่วมทีมโดยรายงานจากกิฟมีสปอร์ตระบุว่าปีศาจแดงได้ตั้งวงเงินไว้ที่ 55 ล้านปอนด์เท่านั้นสำหรับการคว้าตัวแข้งคนสำคัญของท็อฟฟี่สีน้ำเงินนะครับอย่างไรก็ตามหากแบรนด์เวตถูกเรียกตัวติดทีมชาติอังกฤษไปเล่นในรายการยูโร 2024 การย้ายทีมของเขาก็อาจจะ delay ออกไปได้นะครับและเมื่อถึงตอนนั้นเอฟเวอร์ตันจะมีความได้เปรียบในการต่อรองค่าตัวมากขึ้นโดยการเจรจามีแนวโน้มจะเกิดขึ้นหลังจากจบทัวร์นาเมนต์ดังกล่าวในเดือนกรกฎาคมนี้แหละครับ จองตัวฉลุยสื่อยันเชลซีตกลงคว้าตัววิลเลียนปีกดาวรุ่งซัมบ้า เชลซีทีมลูกหนังจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษถูกแฉว่าตกลงด้วยวาจาในการคว้าตัวเอสเตวาวิลเลียนปีกดาวรุ่งชาวบราซิลของสโมสรพาลเมรัสได้สำเร็จหลังมีการเจรจากันได้อย่างลุล่วงด้วยค่าตัวขั้นต้น 29.1 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1,338 ล้านบาทนะครับเชลซีทีมเงินถังจากกรุงลอนดอนตกเป็นข่าวเดินหน้าเสริมทัพเพื่ออนาคตได้เรียบร้อยแล้วเนื่องจากพวกเขาจะได้ตัววิลเลียนเจ้าหนูวัย 17 ปีมาร่วมทีมโดยค่าตัวของเขาจะเพิ่มสูงขึ้นได้ถึง 55 ล้านปอนด์หรือประมาณ 2,530 ล้านบาทตามเงื่อนไขที่2สโมสรได้ตกลงกันเอาไว้ล่ะครับกระนั้นก็ดีเดลิเมลเผยรายละเอียดว่าวิลเลียนที่มี nickname เมสซินโยเพื่อให้ละม้ายคล้ายกับลีโอเนลเมสซี่สตาร์ทีมชาติอาร์เจนตินาและจะย้ายมาเป็นนักเตะทีมสิงห์บลูส์อย่างเป็นทางการในปี 2025 หลังจากเขามีอายุครบ 18 ปีในเดือนเมษายนปีหน้านะครับทางนี้วิลเลียนเป็นนักเตะทีมเยาวชนของครูเซโร่ก่อนย้ายมาสร้างชื่อกับพาลเมรัสในปี 2021 และเป็นขุนพลทีมชาติบราซิลรุ่นอายุต่ำกว่า 17 ปีนะครับ มีทีมสนใจอัมราบัตสอแววอยู่ค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกต่อ โซฟิยานอัมราบัตกองกลางทีมชาติโมร็อกโกอาจได้ค้าแข้งในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษต่อไปในฤดูกาลหน้าแม้ว่าเขาจะไม่ประสบความสำเร็จกับการค้าแข้งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ตามนะครับเดอะซันสื่อของอังกฤษรายงานข่าวว่าปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลสและเจ้าสัวน้อยฟูแล่มเป็น2ทีมที่ต้องการคว้าตัวโซฟิยานอัมราบัตภายหลังจากที่กองกลางทีมชาติโมร็อกโกทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับและเขาได้รับคำชื่นชมจากกุนซือเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยโดยปีศาจแดงมีออปชั่นในการซื้อขาดโซฟิยานอัมราบัตหลังย้ายมาจากฟิออเรนติน่าโดยสัญญาแบบยืมตัวแต่ทว่าก็ยังไม่ชัดเจนนะครับว่ายอดทีมแห่งถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดจะใช้ออปชั่นซื้อขาดหรือไม่และด้วยเหตุนี้ทำให้2ทีมจากศึกพรีเมียร์ลีกทั้งคริสตัลพาเลสและก็ฟูแล่มต่างสนใจดึงนักเตะรายนี้เข้ามาเสริมทัพล่ะครับ ราชันลิสแม็กกาเสริมทัพคาดเดินเครื่องคว้าตัวปีหน้า เรอัลมาดริดเตรียมติดตามสถานการณ์ของอเล็กซิสแม็กอัลลิสเตอร์เพลย์เมคเกอร์คนสำคัญของลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์สล็อตโดยคาดว่าจะเดินหน้าคว้าตัวไปร่วมทีมในปีหน้ากองกลางทีมชาติอาร์เจนตินาทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมในถิ่นแอนฟิลด์โดยลงสนามให้กับทีมไปแล้ว 45 เกมพร้อมกับทำ 6 ประตูกับอีก 7 แอสซิสต์ในฤดูกาลแรกของเขากับหงแดงหลังย้ายมาจากไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนด้วยค่าตัว 35 ล้านปอนด์นะครับแต่เช่นเดียวกันกับนักเตะหลายๆคนของลิเวอร์พูลที่อนาคตยังเป็นเครื่องหมายคำถามท่ามกลางการอำลาทีมของกุนซือเจอร์เก้นคล็อปแม้จะมีการคาดการณ์กันว่าแม็กอัลลิสเตอร์จะไม่ย้ายออกจากทีมในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะทั้ง2ช่วงข้างหน้าแต่กับเรอัลมาดริดอาจจะไม่เป็นเช่นนั้นนะครับโดยตามรายงานข่าวจากรูดี้กาเลตติผู้สื่อข่าวชาวอิตาเลียนคนดังรายงานว่าราชาชุดขาวให้ความสนใจกองกลางแชมป์โลกรายนี้และจะจับตาดูสถานการณ์ของเขาอย่างใกล้ชิดในช่วง 12 เดือนต่อจากนี้ภายใต้การทำงานของกุนซืออาร์เนอร์สล็อตผู้จัดการทีมคนใหม่ของลิเวอร์พูลทั้งนี้แม็กอัลลิสเตอร์ยังคงมีสัญญาอยู่กับลิเวอร์พูลอีก 4 ปีนะครับโดยสัญญาปัจจุบันของเขาจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์ปี 2028 ละครับ เอาจริงแมนยูทุ่มเงินฉุดไอแวนโทนี่ล่าตาข่าย ทีมทอล์กเผยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยื่นข้อเสนอขอคว้าตัวไอแวนโทนี่หัวหอกของเบรนท์ฟอร์ดมาเสริมทัพในซีซั่นหน้าแล้วแต่ทางเดอะบีสโมสรร่วมศึกพรีเมียร์ลีกยังไม่ตอบตกลงเนื่องจากหวังฟันเงินเข้ากระเป๋ามากกว่านี้นะครับสื่อดังกล่าวอ้างว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตัดสินใจทาบทามไอแวนโทนี่เพื่อดึงตัวมารับภาระสำคัญเนื่องจากสโมสรมีลาสมุทฮอยลุนสตาร์ทีมชาติเดนมาร์กที่เป็นหน้าเป้าแท้จริงแค่รายเดียวและแสดงเห็นว่าไม่อาจทำให้สโมสรประสบความสำเร็จได้มากพอ ต่อจากกรณีของโทนี่ซึ่งกลับมาลงเล่นเมื่อเดือนมกราคม หลังจากถูก FA แบนลงโทษ 8 เดือนข้อหาเล่นการพนันฟุตบอลนั้น เจ้าตัวมีผลงานสอยตาข่ายได้ 4 ลูกจาก 16 เกมนะครับ และซัดประตูแรกในนามทีมชาติอังกฤษได้แล้ว จากการรับใช้ชาติเป็นนัดที่ 2 และที่สำคัญสตาร์วัย 28 ปีสัญญากับเบรนท์ฟอร์ดจนจบซีซั่นหน้าเท่านั้น อีกทั้งเจ้าตัวแสดงความปรารถนาในการย้ายสโมสรอย่างชัดเจน หลังยินดีรับใช้สโมสรต่อในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาว จึงทำให้เป็นที่มั่นใจกันว่า ทีมของกุนซือโทมัสแฟรงค์พร้อมขายดาวดัง เพื่อแลกกับการรับเงินแทนจะรอเสียเขาไปแบบฟรีๆนะครับกระนั้นก็ดีทีมทอล์กระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเสนอจ่ายค่าตัวโทนี่เป็นจำนวนเงิน 60 ล้านปอนด์หรือราว 2,760 ล้านบาท แต่ทางเบรนท์ฟอร์ดบอกปัดไปแล้ว เนื่องจากต้องการได้เงินสูงกว่านั้น และทำให้ผีแดงต้องคิดหาลู่ทาง ที่จะทำให้เดอะบีสยอมใจอ่อนนะครับ ชมคลิปแล้วฝากคอบอลทุกท่านกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel คนคอบอลเช่นเดิม